ลุคใหม่ไบรท์พิชญทัฬห์เปลี่ยนไปมากจำแทบไม่ได้ ลุคใหม่ไบรท์พิชญทัฬห์เปลี่ยนไปมากจำแทบไม่ได้ เรียกได้ว่าเป็นพิธีกรรายการที่โด่งดังมากๆในประเทศไทย อย่างไบรท์พิชญทัฬห์จันทร์พุธ ผู้ประกาศข่าวเรื่องเล่าเช้านี้และเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ โดยเราจะเห็นว่าเธอนั้นโลดแล่นอยู่ในวงการผู้ประกาศข่าวมานาน โดยไลฟ์สไตล์และฝีมือการอ่านข่าวที่ทำให้มีทั้งแฟนคลับรุ่นเล็กและรุ่นใหญ่ชื่นชอบเป็นจำนวนมาก ล่าสุดทำเอาชาวเน็ตแห่ทัก เมื่อสาวไบรท์ได้โพสต์ภาพตัวเองลงอินสตาแกรมส่วนตัว เป็นภาพที่เธอนั้นไปตัดผมทรงใหม่มาสั้นกว่าเดิม เพิ่มเติมหน้าม้าปัด บอกเลยค่ะว่าลุคนี้ทำเอาเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับ เห็นแล้วถึงกับตะลึง แห่ทักเป็นเสียงเดียวกันว่าลุคนี้หน้าเด็กลงและเข้ากับเธอมากๆเลย นอกจากนี้เปิ้ลนาคอนยังเข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยประมาณว่า เกือบเลื่อนผ่านจำไม่ได้อีกเลยด้วย งานนี้หนุ่มโตจะจำภรรยาตัวเองได้หรือเปล่าเนี่ย เพราะเด็กลงสวยขึ้นขนาดนี้